สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องครูวิทย์คิดทำเกษตรนะคะ เราอยู่ที่สวนฝรั่งกิมจูนะคะ วันนี้นะคะ คลิปของวันนี้เป็นคลิปที่ เราถ่ายนะคะ อายุฝรั่งกิมจูในสวนนี้อายุครบ 1 ปีพอดีนะคะ เราปลูกเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 นะคะ วันนี้วันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะคะ ครบ 1 ปีพอดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปบันทึกความทรงจำนะคะว่า จากที่เราปลูกไว้เมื่อ วันที่ 3 กรกฎาคมนะคะ วันนี้นะคะ ครบ 1 ปีนะคะ ฝรั่งกิมจูของเราก็เจริญเติบโตนะคะ สมบูรณ์นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็น ภาพนะคะ สวนฝรั่งกิมจูนะคะ ที่เรา ดูแลมาเป็นเวลา 1 ปีนะคะ ช่วงนี้กำลังออกดอกนะคะ แล้วก็จะมี ลูก ประมาณนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ผลผลิตถ้า เราจะเก็บได้ในช่วงปลายเดือน น่าจะปลายเดือนสิงหาคมนะคะ ตรงนี้นะเป็นต้นที่เราซื้อมา และต้นไม่สวยเลยนะคะ ตอนที่ซื้อมา แต่ว่าตอนนี้นะคะ ต้นที่ไม่สวยเนี่ย ตอนนี้สวยกว่า สมบูรณ์กว่าบริเวณอื่นนะคะ นี่ดูผลผลิตนะคะ ลูกที่ออกนะคะ เยอะมาก ท่านใดสนใจแวะชมแวะชิมได้นะคะ หรือใครจะสั่งไปทานได้นะคะ เรา น่าจะได้ขาย รุ่นนี้อย่างที่บอกไปก็คือประมาณ ปลายเดือนนะคะ ประมาณเดือนสิงหากันยานะคะ อันนี้ คือ บรรยากาศของ สวนฝรั่งกิมจูนะคะ ซึ่ง เราปลูกไปทั้งหมด 200 ต้นนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่ตายนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตายเยอะนะคะ อันนี้เป็นผลผลิตนะคะ ค่อนข้างดกนะคะ ช่วงนี้ฝนแล้วก็ ฝรั่งได้รับน้ำ เต็มที่นะคะ ก็จะมีความสมบูรณ์นะคะ กิ่งกระโดงขึ้นมาเยอะนะคะ ใครสนใจแวะชิมแวะ ชมได้นะคะ สวนฝรั่งกิมจูคลิปวันนี้ก็ทำเพื่อบันทึก ไว้นะคะว่า เราได้ปลูกมาทั้งหมด ระยะเวลาทั้งหมด 1 ปีพอดีนะคะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ